สนับสนุนความหลอนโดย พีเมดคลินิกเสริมความงามที่ทำให้คุณสวยและมั่นใจขึ้นในแบบที่เป็นคุณ คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี พี่ฝนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าคุณ
สวัสดีครับ เอาละครับพี่ฝนมาลุยกันครับพี่สาปล้างตระกูลเรื่องราวเป็นไงครับพี่เชิญครับ
ค่ะ ได้ค่ะ จ้ะ ค่ะ ก็สวัสดีคืนปล่อยผีแล้วก็คุณเนตรด้วยนะคะ เรื่องราวที่จะถ่ายทอดเนี่ยเป็นเรื่องราวเหมือนคนเก่าๆเล่าให้ฟัง ชื่อคุณตาพยอม ตาพยอมบอกว่ามันเป็นเรื่องเหมือนกับถ้าจะฟังแล้วขำก็ขำ
อืม
แล้วก็แกก็ไม่คิดว่าแกจะได้อยู่ใกล้ๆกับบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้คือมีคุณยายเจียม แล้วก็ลูกชายสองคน ตาพยอมบอกว่าก็อยู่ติดกันมาเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ย ยายเจียมกับแกเนี่ยก็อ่อนแก่กันไม่กี่ปีค่ะ
อืม
ก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง ตามในหมู่เนี่ยจะรู้กันดีเลยว่ายายเจียมเนี่ย ปากของแกเนี่ยแซ่บมาก
อืม
แซ่บถึงขนาดว่าทั้งหมู่บ้านแหละปะ แกเนี่ยสามารถด่าผัวแกจนผัวแกลาตายจริงๆนะคุณ
อ๋อ
คือค่ะ ก่อนที่ผัวแกจะตายเนี่ย แกบอกไว้เลยว่าอีเจียม มึงอ่ะจะต้องอยู่คนเดียวไปจนมึงตาย
อืม
มึงคอยดูเดี๋ยวลูกหลานมึงอ่ะจะไม่มีใครอยู่กับมึงยายเจียมก็บอกก็ช่างเถอะ ไม่มีใครอยู่ไม่เป็นไร ขอให้เขามีเงิน
อืม
ขอให้เขาเนี่ยมีกำลัง
ครับ
เขาไม่กลัวหรอก ไม่มีใครอยู่ด้วยเลย ก็ไม่กลัว แต่พยอมเคยห้ามปรามหลายหนแล้วว่าคนเราเนี่ย บางครั้งเนี่ย ความตรง ความผงผางเนี่ย มันเป็นข้อดีอีกอย่างนะคะ คือเป็นการแสดงออกให้รู้ว่าเฮ้ย ฉันไม่ได้แอบแฝงนะ
อืม
ฉันจริงใจนะ ฉันแบบนี้แบบนี้นะ แต่คุณอย่าลืมนะว่า มันก็เหมือนดาบสองคม
ครับ
คือหนึ่ง เมื่อคุณรุนแรง คุณผงผาง ไม่พอใจ คุณก็ด่าอาละวาด
อืม
บางทีคนอื่นเขาเบื่อ
ครับ
เขาเอือมระอา
เออ
เขาไม่อยากอยู่ใกล้ ตาพยอมบอก แกตอนนั้นน่ะ สมัยหนุ่มๆเลยเริ่มแรกเลยเนี่ย เคยคิดจะจีบยายเจียมเหมือนกันนะ เพราะว่าหน้าตาแกก็จิ้มลิ้มดี แต่โอ้โห ทนปากไม่ไหว
อืม
ตาพยอมบอก แกก็เลยขอบาย ไม่เอา แกก็บอกว่าไม่รู้เป็นเพราะว่าพูดเล่นขำขันกันหรือว่ายังไง ระหว่างสองคนผัวเมียเนี่ย ลูกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงลูกชายแกทั้งสองคนเนี่ย ไม่มีใครเข้าใกล้หรอก ติดพ่อ
อืม
ไปไหนก็จะไปกับพ่อ เพราะแม่เป็นคนแบบนี้
ครับ
แล้วก็คิดอยู่เสมอเลย ว่าวันหนึ่งถ้าโตขึ้นมาเนี่ย เรามีเมียเนี่ยจะได้อยู่บ้านหรือเปล่า จะเอาสะใภ้เข้าบ้านได้ไหม
อืม
กลัวถึงขนาดนั้นค่ะคุณ
ครับ
เมื่อวันเวลาผ่านไปเนี่ย แกก็บ่นด่าแบบเนี้ย ทำไมด่าถึงผัวตาย เพราะเขาบอกว่าวันที่ก่อนที่ผัวของยายเจียมจะตายเนี่ย วันนั้นเนี่ยยายเจียมยังด่าอยู่เลย
อื้อฮือ
ยังแช่งชักหักกระดูกอยู่เลยว่า
อืม
มึงเจ็บมึงป่วยอ่ะ มึงรีบหาย มึงจะมาเป็นอย่างนี้ไม่ได้
อืม
มันนอนทำเหมือนกับคนใกล้ตายไม่ได้ มึงต้องอยู่กับกู จะตายหนีกูไม่ได้ ด่าไปร้องไห้ไปค่ะ
เออๆ
จนคนที่เขาผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่ายายเจียม ทำไมไม่หัดพูดดีๆกับคนที่รักบ้างล่ะ คนเราจะตายจากอยู่แล้วเนี่ย แต่ทุมเนี่ยไม่รู้ว่าวันไหนจะหมดลม
อืม
แกยังไม่วายเลยนะ พูดจาแบบนี้ ยายเจียมบอกไม่สน ถ้าฉันด่าแล้วมันจะตาย ให้มันตายไป
อืม
ซึ่งคำพูดจากชาวบ้านที่ถาม หรือแม้แต่ตาพยอมเองก็เหมือนกัน ไปเยี่ยมไปบอก ยายเจียมก็ด่าสาด ว่าเรื่องของข้าไม่เกี่ยวกับเอง
อืม อืม
เองอีกคนนึง ถ้าจะตายเนี่ย ไม่ต้องมาคานมาหาข้านะ
อืม
ลูกเมียก็ไม่มี มึงจะอยู่ทำไม ประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ตาพยอมบอกว่าเบื่อไง เพราะว่าชินกับการที่ฟังเสียงเอง ข้ากลัวมีเมีย แล้วมาเจอเหมือนเองไง ก็เหมือนยุอะค่ะ ยุก็ด่าอยู่อย่างนั้นน่ะ
โอ้โฮ
ผ่านไปได้ประมาณไม่ถึง อ่า สองวันค่ะคุณ ยายเจียมก็ยังปาวเปล่าๆอย่างเงี้ย จนกระทั่งตาพยอมไปเยี่ยม ก่อนที่ตาทุมจะสิ้นใจนะ
อืม
แกก็อักเลือดเลยนะคุณ
โอ้โฮ
และแกก็บอกว่าหมดบุญหมดวาสนา อโหสิให้กันนะแค่นั้นนะคะ
ครับ เออ
ตาพยอมบอกว่าคนที่ตาทุมอ่ะควรจะพูดให้เนี่ย ควรจะเป็นยายเจียมมากกว่า แต่เปล่า ตาทุมกลับมาตายกับมือแก
อืม ๆ
แกบอกแกประคองร่างให้นอนลง แล้วก็เช็ดเลือดเช็ดอะไร แล้วก็วิ่งลงมาตามลูกแล้วก็เพื่อนบ้าน ให้ใครไปดูสัปเหร่อดูนู่นนี่นั่น
อืม
บอกยายเจียมยายเจียมก็ร้องไห้ ฮือออกมา แล้วก็แช่งชักหักกระดูกอีกค่ะคุณว่า มันหนีตายก่อนกู มึงก็ต้องอยู่เป็นผี รอกูนะ ไม่ผุดให้เกิดนะ
อืม
ไอ้ทุม
อืม
ก็ยังด่าอยู่อย่างนั้นคุณ จนทุกคนน่ะ กระทั่งมางานศพมาอะไร ก็ไม่มีใครกล้าถามยายเจียมเลยค่ะว่ายายเจียมเนี่ยจะเลิกด่าเวลาไหน
ครับ เออ
กี่ชั่วโมง ประมาณนั้นเลยค่ะ จัดงานไม่ถูกใจอะไรแกสักอย่าง จนกระทั่งเผาศพเสร็จเลยเสร็จ แกก็บอกลูกแกเลยว่า กระดูกจะไปฝากที่ไหนเขาไป ไม่ให้เอามาไว้บ้าน
อื้อฮือ
ไม่ให้เอาเข้ามา
อืม อืม
เพราะโทษฐานที่พ่อมึง หนีตายจากกู
อ้าว มีอย่างงี้ด้วย
ประมาณนี้
เออ
พวกมึงก็เหมือนกันรักพ่อมึงมาก มึงจำไว้ให้ดีนะ มึงไม่ช้าก็ได้ไปอยู่กับพ่อมึง
ครับ
และพวกมึงไม่ต้องกลัว มึงมีลูกมีเมียถ้ามันเป็นผู้ชายกูก็จะแช่งชักหักกระดูกพวกมัน ไม่ให้สืบพันธุ์ ไม่ให้เอาชื่อนามสกุลต้นตระกูลของมันไปเป็นนามสกุลใครอีก
อืม ๆ
ด่าแช่งอย่างเงี้ยค่ะจนลูกๆถอยไปอยู่บ้านย่าบ้างไปอยู่บ้านป้าบ้าง ทุกคนไม่มีใครอยากสนใจ
ครับ
ก็มีแต่ตาพยอมนี่แหละค่ะ เที่ยวแวะเที่ยวไปดูบ้างอะไรบ้าง จนผ่านไปได้หลายปีเหมือนกันตาพยอมบอก ช่วงนั้นเนี่ยก็ยายเจียมก็เจ็บสะเงาะสะแงะ แล้วก็เหมือนกับมีความรู้สึกว่าเอ้ย จะไม่ไหวหรือเปล่าก็เลยอาสาไปตามลูกของแกบอกว่าเออเนี่ยกลับไปดูแม่มั่งนะอะไรเงี้ยแกไม่สบาย ลูกของแกทั้งสองคนน่ะก็บอกว่าไปดูอยู่บ้างไม่ใช่ว่าทิ้งเลยนะตาแต่ว่าแก
ครับ
ไม่ฟังอะไรเลย
อืม
ด่าบ่น กระทั่งเมียผมเนี่ย คลอดลูกออกมาแกยังไม่เคยมารับขวัญเลย
ครับ
ลูกผมเป็นผู้ชายด้วย ตาก็รู้ใช่ไหมว่าแม่ผมอะแช่งไว้ว่ายังไง
อื้อฮือ
ผมไม่อยากให้หลานน่ะเข้าใกล้
เออ
เพราะกลัวคำด่าคำสาปแช่งของแก คนเราพูดดีพ่อแม่ให้พรน่ะ
ครับ
ยิ่งกว่าพระอรหันต์
เออ
แต่นี่แกทั้งด่าทั้งสาปแช่ง ผมเบื่อไม่อยากฟัง
อืมอืม
ทั้งสองคนพี่น้องก็ไม่อยากเข้าไป จนกระทั่งวันนั้นยายเจียมไม่รู้ว่าฝนฟ้าจะตกหนักหรือว่ายังไงตาพยอมบอก เดินมาที่บ้านมาเคาะ เรียกหน้าบ้านเลยว่าเออเฮ้ย วันเนี้ยอยากจะขอให้ซื้อกับข้าวเนี่ยทำบุญใส่บาตร ฝากไปหน่อย
อืม
ให้กับตาทุง
ครับ
ตาพยอมบอกโอ้โห ขนลุกยันหัว
เออ
ไม่น่าเชื่อ อยู่ดีๆมาฝากให้ทำบุญให้ ตาพยอมบอกฉันน่ะไปวัดประจำทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้หลายๆคน ฉันไปสวดมนต์วันพระด้วยนะแกจะไปไหมล่ะ
อืม
ไปก็ไปด้วยกัน ไอ้เจียมบอกไม่ไปหรอก ไอ้พวกใส่ชุดขาว นั่งสวดมนต์แล้วก็นินทากัน
อ้าว
ฉันไม่เอา
เออ
ตาพยอมบอกว่าใจเราน่ะมันบาป มันไม่ได้เกี่ยวกับคำพูดของใคร ใครจะนินทาใครอะไรยังไงช่างเขาเราฟังแล้วเราไม่ต้องเก็บเขามาเราไม่ต้องไปพูดต่อ
อืม อืม
เราไม่บาป
ครับ
การมีสมาคมรอบนอกทำให้เรามีเพื่อนทำให้เรารู้เรื่องราวโน่นนี่นั่น เราแค่รับฟังไม่พูดต่อ ก็ไม่ถือว่าเราผิดอะไร
อืม
ไปไหมจะพาไป โอ้ยสวดไม่ปงไม่เป็นหรอก ไอ้มนต์มนอะไรน่ะแต่ถ้าให้ด่าให้แช่งอะได้ อ้าวแล้วนี่แกใช้ฉันน่ะไปใส่บาตร
ครับ
ให้กระทุงเรื่องอะไร
อืม
ตาพยอมก็ถาม ยายเจียมบอกว่าฝันเห็นมันมาชวนให้ไปอยู่ด้วย
อืม อืม
ก็เลยด่ามันไปในฝันว่าไม่ไปบอกแล้วว่าประตูยมโลกไม่ให้มารับกูยังไม่ถึงเวลากูไม่ไป
ครับ
แล้วไอ้อีตัวไหนนะไม่ต้องเอากูไปเผาปล่อยให้กูเน่าคาบ้านนี่แหละ
โอ้โฮ
ฝากไปบอกด้วยนะทำนองเหมือนด่าฝากให้กับลูกหลาน
อื้อฮือ
ได้ฟัง
ร้ายอืม
แกเป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เมื่อไหร่ที่แกอารมณ์ดีแกก็คุยดีเหมือนคนที่แบบว่าย้ำคิดย้ำทำ
ครับ
วันเวลาก็เริ่มผ่านไปตาพยอมบอกยายเจียมก็เริ่มจะหลงหลงลืมลืมคราวนี้ลูกชายก็สงสารแม่
อืม
กลัวว่าเดี๋ยวแม่จะเป็นอะไรก็ให้เมียแล้วก็ลูกอะมาอยู่เป็นเพื่อนตัวเองก็ไปทำงานยายเจียมก็นั่งด่าเรื่องเก่าๆแต่ดีที่ว่าสะใภ้น่ะไม่มีปากไม่เคยด่ากลับไม่เคยเถียงไม่เคยอะไรเลยดีมากสะใภ้คนโต
อืม อืม
หลานเองก็น่ารักแต่เป็นผู้ชายยายเจียมไม่ชอบก็บอกว่ามึงจำไว้นะถ้ามึงโตไปมึงไม่ต้องเอานามสกุลของปู่มึงอะไปสืบให้ใครเขานะถ้ามึงมีเมียนะกูก็ขอให้มึงเลิกลากันไป
อ้าว
ให้มึงอยู่คนเดียวไปเลย
เออ
มึงจะได้ไม่ต้องมีลูก
ครับ
ลูกชายเมื่อได้ยินก็บอกว่าแม่หยุดได้แล้วปลงมั่งเถอะแม่จะไปวันไหนยังไม่รู้เลยตั้งนะโมคิดถึงคุณพระพุทธธรรมบ้างเนี่ยไปทำบุญไหมผมไปส่งลูกชายพูดสารพัด
อืม
ไม่ไป
อืม
ไม่เอาถามหาลูกชายคนเล็กไอพี่ชายคนโตก็บอกว่าน้องคงไม่มาหรอกเพราะว่าเขาเบื่อมาทีไรแม่ก็พูดแต่เรื่องเก่าๆแม่ไม่พูดกับพวกผมดีๆมั่งอะน้องกับผมอะจะได้อยากอยู่กับแม่ตลอดไปไง
อืม ๆ
พวกผมอะสวดมนต์ภาวนาขอพรให้แม่อยู่กับพวกผมนานๆอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานนานๆนะตาพยอมได้ยินก็ตื้นตันว่าเออดูสิลูกต่อให้แม่เป็นยังไงมันก็ยังรัก
ครับ
ไอ้คนเล็กเจอตาพยอมเมื่อไหร่ก็มักจะฝากเงินฝากของมาให้ประจำตาพยอมก็ได้แต่โกหกแอบบอกว่าคนนั้นฝากมาญาติคนนี้ฝากมาเขาไม่ได้เข้ามา
อืม อืม
แต่ไม่ได้รู้หรอกว่าเป็นไอ้ลูกชายคนเล็กน่ะฝากมา
ครับ
ตาพยอมบอกนั่งนั่งมองแล้วก็คิดไปต่างๆนานาว่าแปลกไอ้สองคนพี่น้องนี่ก็ช่างกะไรมีลูกก็เป็นผู้ชายทั้งสองคนเลยค่ะ
เออ
หัวปีแล้วยายเจียมก็บันดาลโทสะแช่งจริงๆ
อื้อฮือ
ไม่รู้เครียดแค้นอะไรนักหนากับตาทุม
เออ
วันนั้นตาพยอมบอกนึกขำๆกลับจากใส่บาตรก็เลยบอกเออเอาบุญมาฝากยายเจียมยายเจียมก็ยกมือสาธุแล้วก็บอกว่าเออชาติหน้าฉันใดอ่ะก็ไม่เกิดแล้วนะข้าไม่ขอเกิดแล้วนะเอาบุญมาให้ข้าข้าก็รับไว้นั่นแหละ
อืม ๆ
ข้าเบื่อ
ครับ
ข้าเบื่อหลายๆอย่างนั่งแล้วก็เอาเข่าขึ้นมาชัน แล้วก็มองเหม่อไปข้างนอก
อืม
ตาพยอมก็เลยนั่งลงแล้วก็บอกว่ายายเจียม ถามจริงๆเถอะ ฉันกับแกเนี่ยรู้จักกันมาเนี่ยตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งป่านเนี้ย ฉันอยากจะถามแกตรงๆว่า แกไม่รักตาทุมเขาแกแช่งเขาทุกวันเนี่ย แกสาปแช่งเขานักหนาเนี่ย แกแค้นเคืองอะไร
อืม อือ
ฉันรู้จักเขามาเนี่ยนะ ฉันว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งนะ
ครับ
อ๋อเหรอ ไอ้คนนอกก็มองว่าไอ้ทุมมันดีไง นี่ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยไม่มีใครอยู่นะ ฉันจะเล่าให้แกฟังก่อนฉันตาย แกจะได้เก็บเรื่องนี้เอาไว้
อืม
แล้วแกไม่ต้องไปบอกใครหรอกนะ ให้ไอ้ทุมนั่นนะ มันเป็นคนดีอยู่อย่างนั้นตลอดไปนั่นแหละ แกสัญญาได้ไหม เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง ตาพยอมก็อ้าวได้ ฉันขอสัญญา ฉันจะไม่ว่า แล้วก็ไม่เล่าเรื่องเนี้ย ให้ใครฟัง
อืม
สมัยนั้นน่ะนะ มันมาจีบฉันใหม่ๆอ่ะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ มันพาเพื่อนน่ะของมันน่ะมาลงแขกฉัน
ฮะ
แต่พยอมบอกเฮ้ยยายเจียม
เฮ้ย
พูดเป็นเล่น โธ่ ถึงทุกวันเนี้ยที่มันรับผิดชอบเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าพ่อคุณของฉันเนี่ย เขาจะไปยิงมันตาย
อื้อฮือ
มันถึงต้องยอมรับฉัน จนฉันมีลูกมีเต้ามา จนพ่อคุณเนี่ยตายไป
อื้อฮือ
ความลับนี้มันก็ตายไปด้วย มันทำชั่วทำเลวกับฉัน ทุกวันเนี้ย ฉันจะบอกให้ ที่มีลูกมันน่ะหลงลูกรักลูก มันคิดว่าลูกอ่ะ จะสอนสั่งแล้วเดินรอยตามมันได้ไง แกไม่รู้หรอกมันน่ะทำทุกอย่าง ปูยี่ปูยำฉันยังไงมั่งแต่พยอม
อื้อฮือ
ฉันจะบอกให้นะ รูปลักษณ์ภายนอกของคนน่ะ ดูดีมันแหละ
อืม
มีแต่คนในอย่างฉันเนี่ย ที่ต้องเก็บเอาไว้
ครับ
ลูกก็ไม่เคยรับรู้ว่าฉันเจ็บช้ำน้ำใจแค่ไหน ฉันมีคนรักของฉันอยู่นะ แต่ฉันกลับไม่ได้อยู่กับเขา
อืม
อีกไม่นานฉันจะได้มั่นหมายกับเขา ฉันก็ต้องยกเลิกหมด ด้วยความอับอาย ฉันไม่ผูกคอตายไปก็บุญแล้ว แต่พยอมก็ได้แต่นั่งปลงอนิจจังว่า ปะโถเอ้ย เวรกรรมยายเจียมเอ้ย ไม่น่าเชื่อ เรื่องบางเรื่อง ก่อนจะตายจากกันเพิ่งจะได้รู้
อืม
ยายเจียมก็นั่งพูดทั้งน้ำตาว่า หลานฉัน ฉันทำไมจะไม่อยากอุ้ม ฉันทำไมจะไม่อยากกอด แต่ฉันนึกถึงที่ไรว่ามันจะต้องไปใช้นามสกุลของปู่มันของพ่อมัน
อื้อฮือ อืม
ไปสืบสาวราวเรื่อง แล้วถามถึง ฉันเจ็บใจไงว่า ฉันเป็นผู้หญิง ฉันสืบสกุลอะไรไม่ได้
อืม
ฉันทำอะไรไม่ได้เลย พ่อฉันตาย มันยังไม่ให้ฉันนะไปเผาพ่อฉันเลย
ครับ
แต่ยอมแกจำไว้นะฉันจะไม่เกิดแล้วฉันตายไปอ่ะ ฉันจะขอสาปอย่างนี้แหละ แล้วก็หัวเราะ เหมือนแกย้ำคิดย้ำทำเหมือนคนคลุ้มคลั่ง
อืม
แต่พยอมก็ได้แต่ปลอบแล้วก็บอกกับแกว่าให้อโหสิกรรมกันซะชาติหน้าถ้ามีจริงอ่ะจะได้ไม่ต้องมาล้างแค้นจะได้ไม่ต้องมาเจอเจออะไรกันอีก คนเราเราไม่รู้หรอกว่าสิ้นลมเราไปแล้วอ่ะ เราจะได้เกิดหรือไม่ได้เกิด
ครับ
ตาพยอมก็พยายามพูด แกกลับมานอนคิดนั่งคิดแกคิดว่า ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตของคนที่ได้แต่ด่าด่าด่า ว่าว่าว่า ดูเหมือนจะเลวร้ายที่สุดแต่ในใจของแกน่ะ เก็บและเจ็บ กับความปวดร้าวนี้ไว้ตั้งนาน
อืม
ตาพยอมบอกว่า เหมือนคำพูดของยายเจียมน่ะมันจะเป็นจริงในหลายอย่าง วันวันหนึ่งเป็นวันที่ทุกอย่างหยุด เพราะว่ายายเจียมสิ้นลมไป
อืม
ด้วยอายุไข ด้วยความเจ็บความชราแต่แกไม่ได้ทรมานเลยค่ะ
ครับ
ตาพยอมบอกแกไปแบบสบายๆโดยที่ลูกหลานเองก็ไม่ทันเห็นด้วยซ้ำว่าแกจากไป เรื่องราวของยายเจียมผ่านไป ลูกหลานพี่น้องก็ได้กลับมาอยู่ในบ้านเดียวกันอีก
อืม
แต่แปลกมากตาพยอมบอกไอ้ลูกชายคนเล็กเนี่ย ที่ว่ามีลูกผู้ชายหัวปีอ่ะ ไอ้คนเนี้ยมันมองตุ้งติ้งคุณ
อืม
มันมองเหมือนไม่เป็นผู้ชาย
ครับ
มองเหมือนแบบจริตจักร้านตาพยอมบอกออกแนวแนวนั้นเลย ทุกคนเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกจะเป็นอะไรก็ขอให้เป็นคนดีอย่างเดียว หรือว่าคำสาปคำพูดของยายเจียมน่ะ มันจะเป็นจริง ตาพยอมก็ยังไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง ส่วนไอ้หลานชายคนโตนั้นน่ะ ก็ซึมซับแต่รสพระธรรม
อืม
บวชเณรทุกฤดูร้อน
ครับ
จนกระทั่งบวชพระ ทุกวันเนี้ย ยังไม่สึกเลยคุณ
อืม
อยู่ในพระธรรม อยู่แบบนั้นจนพ่อแม่เองก็ได้แต่อนุโมทนา
ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีลูกมีเต้าอะไร มากกว่า ผู้ชายคนหนึ่ง กับไอ้คนเล็กที่ตุ้งติ้งตุ้งติ้งนี่ ไอ้สองคนพี่น้องนี่ก็ไม่ได้คิดจะมีลูกมีเต้าอะไรเพิ่ม แถมหลานจะได้อุ้มต่อหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
อืม
คุณคิดเหมือนตาพยอมไหมว่า คำสาปของยายเจียมน่ะ อาจจะล้างตระกูลจริงๆถ้าไม่มีทายาท
อืม เออ
สืบต่อกันไป
ครับ
เรื่องราวก็มีประมาณนี้ค่ะคุณ
โอ้โฮ พอมารู้ความจริงว่าทำไมถึง อ่า บ่น ต้องสาป ต้องด่า ต้องว่าอยู่ตลอด เพราะว่า โอ้โฮ มันมีที่มาที่ไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ถึงในอดีตของความเลวร้ายของลูกผู้หญิงนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ มันต้องทนอยู่กับตราบาปแบบนี้ไปตลอดทั้งชีวิตอะ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่า
ใช่
มันไม่มีวันจะลืมได้เนาะพี่ฝนเนาะ
ค่ะคุณ
โอ้โฮ คือ คนเราเนี่ยมันอาฆาตนะ แรงอาฆาตเนี่ยสำคัญมากครับ
ใช่ค่ะ
เวลาที่เรารู้สึกว่าเราโกรธแค้นใครอาฆาตใครเหมือนที่ทฤษฎีต่าง ต่างประเทศเขาพูดอะ ว่าถ้าเราพูดรู้สึกว่าเฮ้ยเราเหนื่อยเราท้อเราแท้เราจนจังว่าอะไรเงี้ย มันจะเป็นไปตามปาก อันนี้ทฤษฎี
ใช่ค่ะ
เขาพิสูจน์มาแล้วตามหลักวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเช้านี้เรากระปรี้กระเปร่าเนี่ยนะครับ เราอยากได้รถคันเนี้ย เดี๋ยววันหนึ่งเราต้องเอาให้ได้ ต้องเอาให้ได้อะไร มันมีความ อ่า ช่วยเป็นแรงผลักดันเรา เออ วันหนึ่งเราจะได้อย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
เหมือนที่หลักวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์มาแล้วจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับไสยศาสตร์ เกี่ยวกับสายมูเลยตรงเลย คือมันเหมือนเราคิดอยู่ทุกวันน่ะ
ใช่
กับสิ่งสิ่งนั้น แรงอาฆาตก็เหมือนกันน่ะ มันเหมือนแบบกูเกลียดมึง กูอาฆาตทุกวัน กูด่าทุกวัน กูแช่งทุกวัน แช่งถึงขนาดที่ว่าสามีต้องแบบเหมือนตรอมใจตายเนี่ย
ใช่ ค่ะ
โอ้โห แล้วมันก็ลามมาถึงตระกูลเนาะพี่
แต่ว่านับ ใช่
อืม
ใช่ค่ะ นับถือน้ำใจแกนะคะ คือเหมือนทุกคนมองว่า ถ้า ถ้าฟังแล้วแรก ๆ นี่คือเหมือน
อืม
เฮ้ย ยายเจียมนี่เลวร้ายมากนะ
เออ
กระทั่งผัวเจ็บผัวป่วยก็ยังด่ากระทั่งงานศพก็ยัง
เออๆครับ
ไปนั่งสาปแช่ง แต่ว่า คุณ การถูกกระทำโดยที่เราไม่ได้ยินยอม แล้วไม่ใช่แค่เขาคนเดียว
อืม อา
เขาพาเพื่อนฝูงมา
ใช่
รุมกระทำ
อ๋อ
คุณนึกดูนะว่า แกต้องทนนะ ต้องเก็บอะ ไม่ได้ประจานนะ
อื้อฮือ
แต่ แต่แกต้องอดทนน่ะคืออยู่ได้
อืม
อยู่แบบเนี้ย
อืม
แต่กูจะอยู่กับมึงเหมือนกับว่าทรมานมึงด้วยอะ
อืม อืม
ค่ะ
อื้อฮือ
ยอมใจแกเลยอะ
แล้วที่สำคัญแกก็มีคนรักด้วยไง
ใช่ค่ะคุณ
ถูกไหมเออ
ทรมาน ใช่
แหม ถึงขนาดที่ว่าแช่ง ถ้าเกิดเป็นลูกผู้ชายเนี่ย ถ้ามี อ่า สืบสกุลก็ขอให้นะ เป็น แอล จี บี ที ไปเลย ไม่ต้องไม่มีแฟน
ค่ะ
ให้มีผู้ชาย
ใช่
อ่า คบกันเป็น เป็นแฟนไป จะได้ไม่ต้องมีลูกสืบสกุล ถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ คือเรื่องบางเรื่องเนาะ
แล้วคนโตก็บวช
อ้าวเหรอ
ใช่
อ๋อ เออ
ใช่ค่ะ บวช หลานคนโตนี่บวช บวชไม่ ไม่สึกเลย
อ๋อ
ตาพยอมบอกไม่ ไม่สึก แปลกมาก
ครับ อื้อฮือ
ค่ะ
คือเรื่องบางเรื่องมันก็พูดยากเนาะ เรื่องแบบนี้เนาะ
ค่ะ
เราไม่รู้ที่มาที่ไป
จ้ะคุณ
แต่พอมารู้ที่มาที่ไปก็กลายเป็นคนแบบคดีเป็นพลิกเลยอะ เออจากคนร้าย
ค่ะ
ๆ ก็เป็นคนที่น่าสงสารที่สุดนะครับ อืม เอาละครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเรื่องราวชีวิต อาจจะไม่ได้มีผีนะ แต่มีความรู้สึกว่า เฮ้ย
ค่ะคุณ
อันนี้ยิ่งกว่าผีอะ ความรู้สึกนะ เออเป็นตราบาป
ค่ะ
ตราบาปในใจนะครับ อ่ะขอบคุณมากครับพี่ฝนที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังครับพี่
ใช่
วันนี้จะฝากอะไรดีครับพี่
เช่นกันค่ะคุณเนตร
เชิญครับพี่
ฝากอะไรเหรอ ก็ฝากคิดถึงแฟนๆรายการทุกคนนะคะที่
อืม อ่า
อ่า ติดตามพวกเราทางทุกช่องทางเลย
เออทุกช่องทาง
ก็บางทีมันก็นักเล่านะคุณก็เป็นแค่คนคนหนึ่งบางทีเจอเรื่องอะไรแรงๆก็
อืม ครับ เออ
เบื่อ
เออ
วันนี้ยัง ยังแบบยังบอกเออเฮ้ย หรือว่าเราจะเลิกเล่าไปเลย อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใจเย็น <chuckles>
แต่ว่า <chuckles> มีคนให้กำลังใจเยอะมาก
เออ
แล้วก็
เออ
เอ่อ เฟซมาส่วนตัวแชทมาบอกว่าเออพี่ฝน
ครับ
ใครไม่ชอบแต่พวกหนูชอบนะแค่สิบคนน่ะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย
เออ เออ
อ่ะ
ครับ
ภูมิใจคุณเนตรขอบคุณกลับไปด้วยค่ะ
อืม
ขอบคุณจริงๆค่ะ
อืมอืม อืม
ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคน
ยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันเนาะ
รัก
อืม
ใช่ ใช่ค่ะ รักแล้วก็เอ็นดูพวกเราทุกคนด้วยนะ
อืมอืม
ค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ฝน
เช่นกันค่ะคุณจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ